ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาอ่านดีมีความสุขระยะที่สองขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำ
มาพบปะกับพี่น้องในวันนี้นะซึ่ง วันนี้เป็นการซึ่งโครงการอ่านดีมีความสุขนั้นนะ เป็นโครงการที่เชิญชวน กับคำว่ามีความสุข อ่านดีคืออะไรครับ อ่านดีผมแปลให้สามคำคืออ่านออกเขียนได้คิดเป็น ทำไมไม่มีเอกสารกันเลยล่ะแจกได้ยังพวกเรา เอ่อนี่คือ ผมแปลอ่านดีเป็นสามคำบทกลอนอย่างไพเราะเพราะพริ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้
เรา ขอขวดของเรา จอย
งองัว ถอถง ท่อทุ่งบอแบ
อ๋อแม่
ปอปลา
ยาของกศนเราที่ที่กศนเราค้นพบนะแล้วก็เพื่อนสังคมคือสังคมคือหมู่บ้านเพื่อนฝูงอะไรต่างถ้าเพื่อนไม่ได้ สอบได้ สอบได้ เกรดหนึ่งหรือได้ที่หนึ่งไอ้หนูเกรดหนึ่งดีไหม ไม่ดี
ทีนี้เดี๋ยวรบกวน ด้วยเวลาที่หนึ่งนะ พร้อมกันนะคะ และมีปืนกันได้ง่ายเกินไป
เหลือเวลาอีกสองนาที
ไปแต่นายโตเห็นเจรจา รักมั่งชัง ให้รอบคอบคิดอ่านนานา สิ่งใดไม่รู้ไม่สู้
ของ Google นะคะ
เหลือเวลาอีกอบรมห้านาที
มันเข้าใจในทันทีวิธีที่หนึ่งวิธีการพิมพ์พิมพ์วิธีที่สองการค้นหานะคะ วิธีที่สาม
หยิบยกหยิบหนีหยิบมากมีหนีหนี
มากมายหลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหนีหีบหนี
มากมายหลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหนีหีบ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหนีหีบหนีนี้หายเห็น
แล้วสอนว่า อย่า
ใจมโน
ว่าแล้วสอนว่าอย่า
ใจมนุษย์ มันแสน
สีร้องผู้ใดสิติ่นก็สั่น
เริ่มเกี่ยงกัน ว่าจะฮอดผู้ใดบอกฮอดองค์นั้นฮอดตัวแท้เลยกับไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยลูกหลานกันเออเนี่ยคือความสามัคคี
ครับ
นะครับ
ทำนองไหลลองไหลเศร้า ฟังแล้วเราคือกอดแม่พอ สกิดใจให้คือพอ
มีให้ต้องมี ยากนานบ่เศร้าแต่เศร้า
คิดดูให้ดี คิดดูให้ อ้าวตลาดทั่ว